Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้น คนสวยคนน่ารักนะคะ มากับ pick a card ในข้อที่ว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดนั่นเองนะคะ จะมาดูในช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค แม่มดมีเพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองค่ะ ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดข้าวปุ้นสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้ห้าบาทสิบบาทนะคะหรือทำบุญด้วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อไปต่อไปและต่อต่อไปอ๋อเพื่อนๆค่ะแม่มดขออนุญาตมาบอกบุญค่ะบอกบุญบอกบุญบอกบุญนะคะพอดีแม่มดจะจัดซื้อสีมาทาเสาที่วัดโพนะคะ จริงๆคลิปก่อนหน้านี้แม่มดก็ได้แจ้งรายละเอียดไว้แล้วแม่มดก็จะบอกบุญอีกทีนึงถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่มดข้าวปุ้นสามารถโอนปัจจัยมาในเลขบัญชีของแม่มดข้าวปุ้นได้เลยนะคะแม่มดจะทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะคะเพื่อนๆค่ะห้าบาทสิบบาทแล้วแต่กำลังศรัทธาของเพื่อนๆเลยนะคะเมื่อโอนมาแล้ว อยากให้เพื่อน add ไลน์แม่มดเข้ามานะเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ add ไลน์แม่มดเข้ามาแล้วก็ส่ง สลิปการการโอนมาว่าร่วมทำบุญทาสีเสาในวัด โพกับแม่มดข้าวปุ้นแม่มดข้าวปุ้นก็จะเอาปัจจัยเนี้ยทั้งหมดรวบรวมแล้วก็ส่งให้พระอาจารย์และให้พระพระอาจารย์ไป ไปไปเอ่อเรียกว่ายังไงอะจับจ่าย บริหารในการใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ถ้ามันเหลือจากการทาสีหรือว่าอะไรก็บริจาคให้วัดหมดเลยนั่นเองแล้วแต่ว่าพระอาจารย์จะไปจัดสรรปันส่วนและบำรุงในส่วนไหนของในวัดนั่นเองนะคะเพื่อนๆโอเคเนาะถ้าร่วมทำบุญกับแม่มดข้าวปุ้นในช่วงนี้แม่มดข้าวปุ้นก็อาจจะดูดวง เปิดรับดูดวงแต่ก็จะเอาปัจจัยจากการดูดวงจากค่าครูของเพื่อนๆนี่แหละก็ร่วมทำบุญไปด้วยเลยนะคะอืม อย่างนี้แม่มดก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆบุญทุกๆความดีของเพื่อนๆด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงผิวพรรณผุดผ่องอายุยืนยาวเป็นที่รักที่เมตตาของทุกผู้ทุกคนนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะเพื่อนๆค่ะมา แม่มดมีเพื่อนๆเลือกสามกองแล้วก่อนจะไปเลือกสามกองอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดข้าวปุ้นนะน่ารักน่ารักในการทำคลิปต่อไปและต่อต่อไปด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์และคอมเมนต์น่ารัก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 หลังที่ดูคลิปจบด้วยนะคะว่าความรักของเพื่อนตอนนี้เป็นยังไงฟังคลิปแล้วเป็นยังไงใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เพื่อนๆไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะคะอาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆท่านอื่นที่เข้ามาดูเพราะมันเป็นเพียงพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆแม่มดทำให้ร่วง อีกแล้วครับ ไม่ร่วงมันไม่ใช่แม่มด ขอโทษครูบาอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะที่แบบ ชอบซุ่มซ่ามทำไพ่ร่วงตลอดเลย สาธุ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  สามกองมีเพื่อนเรื่องหมดสามกองกองที่หนึ่ง สิบดาบ กองที่สอง The Sun เป็นอะไรที่สุดขั้วมากสิบดาบกับ The Sun กองที่สาม เก้าไม้นะคะ ใต้สำรับแม่มดเป็น ว้าหกเหรียญ ช่วงนี้แม่มดทำบุญบ่อยค่ะ ก็เลยแบบ คอยดูแลคอย support คนอื่นเอ่อให้กำลังใจคนอื่น แล้วก็ถวายปัจจัยหรือทำบุญตลอดเวลาในช่วงช่วงนี้นะคะ อืม แล้วก็จะอุทิศบุญ ตลอดเวลาที่ระลึกได้หรือว่าไปสถานที่ตรงไหนแม่มดติดนิสัยละติดนิสัยคือแบบอุทิศบุญส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำมาในอดีตชาติถ้าแม่มดจะแบบ ติดเวลาที่ไปสถานที่แปลกตาหรือสถานที่ใหม่ๆแม่มดก็จะติดนิสัยก็คือแบบจะนั่งสมาธิสักนิดสักหน่อยนะคะทำสมาธินิดหน่อยแล้วก็อุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติขออุทิศให้แด่ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้แล้วเหล่าวิญญาณสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่บริเวณนี้แม่มดติดนิสัยการแบบอุทิศจนเป็นนิสัยไปแล้วแต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพื่อนๆเรายิ่งให้ยิ่งได้ค่ะการให้บุญเนี่ยมันก็เหมือนกับ เราให้ไปเถอะ แต่จิตต้องตั้งมั่นด้วยนะ อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทพเทวาอุทิศให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ให้สัมภเวสีหรือดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณที่เราไปไปเยือนอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอืมนะ ก็เอ่ยแบบบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติอุทิศให้แด่ แบบเนี้ยได้อุทิศโดยที่เราไม่ต้องกรวดน้ำอุทิศด้วยจิตด้วยใจด้วยเอ่ออานิสงส์ที่แรงกล้าของเรานี่แหละถึงแน่นอนค่ะเพื่อนๆอ่ะ มีทั้งหมดสามกองเนาะ กองที่หนึ่งสิบหมายนะคะ สิบไม้อะไรพี่มดพูดใหม่ กองที่หนึ่งสิบดาบ กองที่สอง The Sun นะคะ แล้วก็กองที่สามนะคะเก้าไม้ เพื่อนๆเลือกภาพที่รู้สึกดึงดูดสายตาเลยนะคะ สิบดาบ The Sun แล้วก็เก้าไม้คิดถึงหน้าเขาก็ได้ค่ะคิดถึงหน้าเขาและเลือกภาพภาพนั้นนะคะที่ตรงจิตตรงใจกับเพื่อนๆหรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ก็ได้นะคะกองที่หนึ่งค่ะสิบดาบ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะสิบดาบนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นคิดรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มด มันดูผ่านเรื่องราวกันมามากเหมือนกันเนาะระหว่างคุณและเขาอะ ผ่านความเจ็บปวดความเสียใจ แต่ไม่ได้แปลว่าตอนนี้คุณเจ็บปวดหรือเสียใจนะเขารู้สึกว่าตอนนี้คุณฮีลตัวเองได้ละ คุณมีความสุขคุณมีความหวังใหม่ แล้วแต่คุณยังจดจำเหตุการณ์หรือสถานการณ์เดิมๆคำพูดของเขาการกระทำของเขาหรือสิ่งที่เขาทำต่อคุณ คุณยัง เจ็บบ้าง แต่มันไม่ได้ทำให้คุณปางตายหรือว่าต้องทุกข์ทรมาน เพราะมันเป็นสิบดาบที่มันเจ็บ จนสุด มันสุดแล้ว มันไม่เจ็บไปมากกว่านี้แล้ว มันได้เวลาของการเริ่มต้นใหม่แล้ว ในชีวิตของคุณนะคะ คุณแค่มาถามหนึ่งคนที่มีประเด็นในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ ว่าตอนเนี้ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เวลานี้ค่ะ คนกองที่หนึ่ง The Tower Hermit สองเหรียญ สิบไม้นะคะ ได้สำหรับ The Fool ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เหมือนไพ่ที่คุณเลือกเลย มันมีประเด็น แต่ที่เขาพูดทำนายว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็น และต่างคนต่างทำให้กันเจ็บปวดเสียใจแน่นอนล่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณน่ะหรอ เขายังจำคำพูด ของเขาที่ทำร้ายคุณ หรือคำพูดของคุณที่ทิ่มแทงเขา คุณสลับ energy ของ ตัวเองได้นะว่าเหตุการณ์คือ คุณไปพูดอะไรให้เขาเสียใจไหม เขายังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่คุณพูด หรือว่าคุณไปโพสต์อะไรให้เขาได้เห็นน่ะ เขาส่องคุณนะ ส่องคุณในสื่อโซเชียลต่างๆของคุณ พอส่องแล้ว บางคำพูด บาง บางประโยค บางตัวหนังสือของคุณ มันทำให้เขาเจ็บ มันทิ่มแทงเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือ เขาคิดมากค่ะ มัน มันเป็นความคิดที่ วนไปวนมา กับเหตุการณ์ที่เขาทำ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร เขาเคยทำให้คุณเสียใจแบบไหน หรือตัวคุณเองเคย เคยทำอะไรให้เขา ส่วนมากคนคนนี้เขาคิดแต่เรื่อง เรื่องที่เคยทำร้ายจิตใจ และตอนนี้เขาพอเขามองคุณกลับมา เขามองว่าตอนนี้คุณเป็นอิสระ คุณดูมีความสุข คุณดูเปลี่ยนไป คุณดูสดใส คุณดูร่าเริง คุณดูมีความสุขมากๆ แล้วคุณก็โนสนโนแคร์ คุณไม่ได้สนใจเขา คุณสนใจเรื่องราวของตัวเอง สนใจชีวิตประจำวันของตัวเอง สนใจการทำงาน สนใจการ การดูแลตัวเอง การจัดการตัวเอง แล้วก็มีความสุขมีอิสระในรูปแบบที่คุณเป็น ในความรู้สึกของเขาอะนะคะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะมารู้สึกอะไรกับเขาในเวลาเนี้ย แต่สิ่งที่เขาคิดกับคุณ มันมีแค่ passion ของความรู้สึกผิด รู้สึกเจ็บ รู้สึกผิดหวังกับตัวเขาเอง อืม นะคะ แล้วเขาก็มองว่าตอนนี้คุณน่าจะมีความสุข คุณน่าจะ มีความสุขในในสิ่งที่คุณเลือก ในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ ในสิ่งที่คุณทำแม้คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไร คนคนนี้เขาคอยติดตามคุณอยู่ค่ะ คอยส่อง คอยดูคุณตลอด ว่าคุณทำอะไร โพสอะไร วันนี้คุณไปไหน อืม นะ คนคนนี้นะคะ ติดตามชีวิตคุณอยู่ อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกันค่ะเพื่อนๆ นะคะ มันดูเศร้าจังเลย แต่เขาก็มองว่าคุณดูมีความสุขดีนะ คุณดูมีความสุขดี ตัวเขาเองนี่แหละที่ไม่ได้มีความสุข ในเวลานี้นะคะ คนกองที่หนึ่งประมาณนี้แล้วกันค่ะ ไป ไปต่อที่คนกองที่สองนะคะ The Sun The Sun สาธุ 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 ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือก The Sun กองที่สองนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าเชออายด้วยบุญบารมีของลันสะชีดาปุยวงศ์ และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกอย่างไรเพื่อนๆที่น่ารักแม่มดชอบติด ยังใช้ชื่อเดิมตัวเองอยู่เลย ลันสะชีดาปุยวงศ์ลันสะชีดาปุยวงศ์ ไม่ค่อยชินกับชื่อตัวเอง ชื่อใหม่เรียกยาก ยากยากหลายที ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครด้วย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนกองที่สองคนที่เลือก The Sun นะ สถานการณ์ ทำไมเขาพูดรู้สึกว่าคนกองที่สองคุณกับเขาเป็นสถานการณ์ของคนที่ puppy love ไหม กำลังเพิ่งรู้จักกัน มีความรู้สึกดีๆให้กันและกัน คุณรู้สึกว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่คนคนนี้ คนที่คุณมาถามถึงนึกถึงไงนะคะ ถ้า energy ของคุณมันใช่อะไปกันต่อ ถ้ามันไม่ใช่อะก็อาจจะไม่ใช่นะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณ อาจจะต้องไปเลือกกองอื่นนะคะ เป็น energy ของคนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะไปกันต่อ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งพบเพิ่งเจอ นะคะ เพิ่งรู้จักกัน แล้วรู้สึกมีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ รู้สึกว่า คุณอยากเดินต่อกับเขา อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขา อยากให้เขาเป็น The Sun ของคุณ อยากให้ตัวคุณเองอะไปเป็น The Sun ของเขา นะคะ ดูมี energy ของความสุข ความหัวใจพองโต ความน่ารัก ความสดใส ความรู้สึกที่แบบอยากตื่นเช้าทุกวัน เพื่อใครบางคน อยากทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง เพื่อใครบางคน อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อใครบางคนที่คุณกำลังตกหลุมรักอยู่ อาจจะเป็นคนที่คุณมาถามถึงนึกถึงก็ได้ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณแล้วกันนะ ในเวลานี้ตอนนี้นะคะ Queen ถือดาบ Justice The Sun เขาก็มองว่าคุณเป็น The Sun อืม The Empress ใต้สำรับ อู้ The Temperance Queen ถือดาบ Justice ทำไมมันเป็น มันก็เหมือน Queen ถือดาบทั้งสองเลย The Sun แล้วก็ The Empress ความรู้สึกของเขาเหรอ มีอะไรมาหยอก ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรนะคะไม่ต้องตกใจ ให้แม่มดตกใจคนเดียวพอ อยู่ตาตุ่มแล้วเมื่อกี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณทำไมเขารู้สึกว่าคุณ คุณไม่สนใจเขา เขารู้สึกว่าคุณ ไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้น อืม คุณดู ดูเลอค่ามากเลยอ่ะ คุณดูแบบ เอาง่ายๆแว็บแรกที่เขาได้พบได้เจอคุณ คุณดูเป็นคนที่มีอะไร มีอะไรในแบบที่แบบ ทำไมดูดูเย่อหยิ่ง ดูมีมาด ดูแบบ เข้าใจคำว่าควีนถือดาบไหมคะ เป็นคนที่แบบ ดู ดูมีศักดิ์ศรี ดูมีมาด ดูมีสง่าราศี ดูเป็นคนที่ไม่ได้ยอมคน ดูเป็นคนไม่ได้ยอมใคร ดูเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมา ไม่คือไม่ใช่คือใช่ ยอมหักไม่ยอมงอ ตัดได้ตัดจบได้จบ แต่จริงๆแล้ว นี่คือตัวตนแรกที่เขามองเห็นคุณ ตอนที่แบบ ที่รู้จักกันใหม่ๆ รู้จักกันแรกๆ เขาคิดว่าคุณเป็นแบบคนประมาณเนี้ย คนแบบ พูดตรงๆ เป็นคนแรงๆ เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ยอมคน เป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีความรู้รอบด้าน เป็นคนเก่ง มีความสามารถ เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลย เขาเพิ่งมองเห็นตอนที่เขามองคุณ คุณดูเป็นผู้ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไม่กลัวอะไร นะคะ อืม แล้วพอเขาได้รู้จักคุณไป ได้รู้จักคุณ ได้ศึกษาคุณลึกเข้าไปอีก คุณกลับมาเป็น The Sun และ The Empress ในใจเขา เป็นคนที่แบบอ่อนโยน เฮ้ย ก่อนหน้านี้เขามองคุณแบบ อย่างเงี้ยเลยอะ กับตาลปัตร พอได้รู้จักคุณ คุณน่ารักมาก คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่จิตใจดี มีความเป็นแม่สูง เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบดูแลคนอื่น ชอบ take care คนอื่น เอาใจคนอื่น จิตใจดีมากๆ แต่งตัวก็ดี แต่งตัวก็เก่ง น่ารัก สดใส มีความเป็นเด็ก มี energy ของความสนุกสนาน คุณทำให้เขารู้สึกทึ่งกับบุคลิกที่คุณมีหลายๆอย่าง เขารู้สึกว่าตอนเนี้ยเขา ในขณะที่คุณดูไพ่อยู่ตอนเนี้ยเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย ถ้ามันเป็นเรื่องราวของคุณนะ คนคนนี้ที่คุณถามถึงอ่ะ เขากำลังคิดถึง คุณอยู่ คิดถึงโมเมนต์ที่ได้อยู่ คิดถึงแต่โมเมนต์แรกที่ได้เจอหน้าคุณ ว่าคุณเป็นคนยังไงยังไงยังไง แล้วจนปัจจุบันเนี้ย เหตุการณ์สุดท้าย โมเมนต์สุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกัน หรือการได้พบเจอกัน คุณน่ารักและอ่อนโยนแบบไหน นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ ในเวลาเนี้ย คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ อืม เอา เอาง่ายๆเลย คนกองที่สอง เจอหน้าครั้งแรกเขาอาจจะมองคุณแบบไม่ถูกชะตาคุณ รู้สึกว่าคุณแบบ เอ้ย คนนี้แบบมีมาดอะ เหม็นเหม็น อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ผู้หญิงคนนี้เขาจะมองคุณแบบ ไอ้นี่มัน มาดมันเยอะ มันขี้เก๊ก มันดูยังไงก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ย ดูแข็งแข็ง ดูไม่มีความอ่อนโยน ไม่มีความอ่อนไหวอะไรเลย แล้วพอนานๆไปพอเขาได้รู้จักคุณเรียนรู้คุณเขาก็มองเห็นความอ่อนโยน ความน่ารัก ความสดใส ความแบบ ความอยากเข้าใกล้ ความรู้สึกอบอุ่นที่คุณมีมันคุณ อืม อารมณ์เหมือน ซีรีส์เกาหลีอะเพื่อน เจอกันหน้า เจอหน้าครั้งแรกแล้วแบบ ไม่ถูกชะตา ไม่ชอบขี้หน้า เหม็นน่ะ เหม็นขี้หน้าไม่ชอบเลย แต่พอได้รู้จัก รู้จักกันไปเรื่อยๆ ได้เห็นหน้ากันทุกวัน ได้พบได้เจอกัน ตกหลุมรัก อืม รู้สึกตกหลุมรัก เพราะคุณมีความเป็นตัวของตัวเองในหลายๆมุม และคุณก็เป็นคนที่ ไม่ ด้วยความที่ Justice อะ กับ The Sun เป็นคนที่ไม่เสแสร้ง เป็นคนที่ไม่เสแสร้ง ไม่แกล้งทำ เขาเลยรู้สึกประทับใจในตัวคุณ นะคะ ตอนนี้คุณได้ครอบครองหัวใจเขาไปหมดแล้ว เขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต คุณคือ The Sun ของเขา เขาก็คือ The Sun ของคุณดูดิ The Sun สอง The Sun เลย ขนาดคุณเลือกนะ อืม แล้วตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ด้วยค่ะ นะ เขาพูดมองว่า เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วนะคะ ตกหลุมรักแล้ว คุณคือ The Sun ของเขา คนกองที่สองดีใจด้วย อ่ะ ไปต่อที่คนกองที่สามนะคะ คนกองที่สามนะเก้าไม้ สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สามนะคะ ที่บุญบารมีของรันสัชชิดาปุยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นที่เพื่อนๆคิดถึงนึกถึงนะ เขาคิดว่าส่วนใหญ่เพื่อนที่น่ารักนะคะ สถานการณ์เหตุการณ์ของคุณและเขาเหมือน คุณกับเขาไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนานแล้ว คุณมาถามถึงคนที่คุณอะไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว มีระยะทางระยะห่าง อาจจะเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์ทำให้คุณสองคนไม่ได้ไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน แต่ยังมีความคิดถึงความเป็นห่วง คุณแค่มาถามถึงคนที่คุณแบบรู้สึก คุณเป็นห่วงเขา คุณเป็นห่วงเขานะคะ อืม เพื่อนก็ได้นะ เป็นเพื่อนก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณมีใจให้ก็ได้ เป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณกำลังสานความสัมพันธ์ หรือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ คนที่คุณคุยด้วยอยู่ในเวลานี้ คุณมาถามว่าเขาคิดรู้สึกไงกับคุณนะ ทำไมเขาพูดได้ energy ของความรู้สึกของคนที่เป็นห่วง คุณอาจจะเป็นห่วงเขา หรือเขาก็อาจจะเป็นห่วงคุณนะคะ มีความแบบห่างไกลกัน เป็นห่วงกัน คิดถึงกัน เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับเพื่อนๆที่น่ารักเขาไม่หมด คนกองที่สาม ควีนถือดาบ นี่ควีนถือดาบใบแรกเหมือนคนกองที่สองเลยอะ สามถ้วย The Emperor The Temperance นะคะ ใต้สำรับ เจ็ดดาบ คุณดู คุณดูเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วไม่ค่อยบอกใครเนาะ หรือบางทีบอกก็บอกไม่หมด หรือบางทีชอบมีเซอร์ไพรส์ตลอดแบบ ชอบทำอะไรที่มันดูแบบ ว้าว ทำไปได้ยังไง ทำไมถึงกล้าทำ อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ คนที่มองคุณเข้ามาหรือไม่ก็คนคนเนี้ย ที่เขามองมองคุณเข้ามาแบบ คุณทำอะไรที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ทำกันอะ อารมณ์ประมาณนั้น คุณทำอะไรที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำกัน เขารู้สึกแบบ เฮ้ย คุณทำอะไรอยู่ แล้วเขาก็ดูอยากจะรู้นะ อยากจะรู้เรื่องราวของคุณแบบ คุณทำอะไรอะ อ่า แล้วทำไมคุณทำแบบนั้น แล้วทำไมคุณทำไม่เหมือนชาวบ้านเขา ไม่เหมือนคนปกติเขาทำกัน อะไรประมาณนี้ เออ อะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเวลาเนี้ย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย คุณเนี่ยนะ มันควีนถือดาบ เป็นคนที่เข้มแข็ง กล้าหาญ ตั้งดาบใส่แล้ว ไม่สนใจแล้วตอนนี้ คุณไม่ได้สนใจเขาละ เขารู้สึกว่าคุณ แต่ก่อนอาจจะเคยอ่อนโยนกับเขา อาจจะเคยน่ารักกับเขา คุณกับเขานี่อาจจะพบกันในกลุ่มเพื่อนไหม อยู่เพื่อน อยู่กลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกัน หรือสังคมคือมีเพื่อน ร่วมกัน อืม เพื่อนคุณเพื่อนเขาอยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วคุณกับเขาได้รู้จักกัน เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขา แต่ก็เจอกันบ้างประปราย เวลาสังสรรค์ปาร์ตี้ ประมาณนั้นน่ะ นะคะ เขารู้สึกว่า อืม การ การที่คุณมาเจอเขาหรือการที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกัน คุณก็ดูไม่ได้อะไรกับเขา แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คอยวิ่งตามเขาก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เคยสนใจเขาแล้ว เคยชอบเขาแล้ว เคยรักเขา เคยพยายามที่อยากจะขอความสัมพันธ์ อยากสานความสัมพันธ์ อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต อย่าเอาตัวเองไปยัดเยียดเข้าไปในชีวิตของเขา อย่าให้เขายัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตของคุณ คุณเคยมาแล้ว และตอนนี้ คุณรู้คุณค่าตัวเองแล้ว คุณแบบ คุณรู้คุณค่าตัวเอง แม้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน สังคมเดียวกัน กลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณก็เย็นชานะ คุณก็ ดูไม่ได้สนใจเขา no สน no care อืม เนี่ย อย่างที่ไพ่มันขึ้นมาว่ามันมีความเป็นห่วง เขารู้เขารู้สึกว่าความเป็นห่วงเนี่ย มันเป็นฝั่งของเขา ที่คุณ เป็นฝั่งของเขาที่เขาอ่ะเป็นห่วงคุณ คุณดื่มเก่งปะ คุณอาจจะเป็นสายปาร์ตี้ไหม สายเที่ยว สายดื่ม อะไรแบบเนี้ย เขา เขามีความแบบเป็นห่วง เพราะมันมีความแบบเป็นถ้วย มีอะไรแบบ ดูชนแก้ว ดูลิน ดูแบบ นะ เขาน่าจะเป็นห่วงคุณเวลาที่คุณไปดื่ม ไปไหนมาไหน ไปกับเพื่อน เออ คนนั้นไว้ใจได้หรือเปล่า คนนี้ไว้ใจได้ไหม อะไรแบบนี้ เขามีความเป็นห่วงเป็นใย แต่ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรหรอก เป็นห่วง เป็นห่วงในใจแบบ เป็นห่วง แค่มีความรู้สึกเป็นห่วง ถามว่าจะทำอะไรไหม จะ take action ไหม ไม่ The Emperor ไม่ take action นะคะ เพราะ The Emperor เป็นอะไรที่ชอบคุมความสัมพันธ์ ชอบความสัมพันธ์ที่ควบคุมได้ แต่ขี้หึง ขี้หวง ขี้หึง ขี้หวง อืม เลเวลคุณกับเขาเนี่ย ความไฟนี่พอๆกัน ถ้าคุณเย็นชาหรือคุณตั้งดาบ คุณแบบ เออ อย่ามายุ่งกับฉัน เขาก็จะแบบ เซนส์มันรู้กันอะเซนส์มันรู้กันว่าแบบ ถ้าคุณแสดงพฤติกรรมว่าอย่ามายุ่ง คนคนนี้ เขาก็ไม่ยุ่งนะ เขาไม่ใช่คนที่จะไปง้อใครนะ เขาไม่ง้อ แต่เป็นห่วง แต่ไม่ง้อ อืม ประมาณนี้ค่ะ คุณดูซนๆเนาะในสายตาเขาอ่ะ คุณดูซนมากเลยอ่ะ ไม่งั้นเขาไม่เป็นห่วงคุณแบบนี้แล้วคุณอาจจะดื่มเก่ง แล้วพอเวลาคุณดื่มแล้วคุณซน คุณมีความเป็นเด็ก ทั้งๆที่เขาก็มองคุณเป็นควีนถือดาบนะ แต่มันก็มีความซน ความน่ารัก ความสดใสอยู่ในเนี้ย อืม ความแบบเป็นเพื่อนกันอะไรแบบเนี้ยอยู่ในเนี้ย อืม นะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงคุณเขาเป็นห่วงค่ะ เขาเป็นห่วง เป็นห่วงทุกๆอย่างที่คุณทำอ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ทุกครั้งเวลาที่ เอ่อ คุณโพสต์อะไรหรือคุณทำอะไรออกไปแล้วมันทำให้รู้สึกเขาแบบ เฮ้ย ทำไมถึงทำ อืม อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณ คุณไม่ได้ ไม่ได้อยากสานความสัมพันธ์อะไรกับเขา อ๋อ นะคะ มันมีแต่ความรู้สึกแบบเป็นห่วงเป็นใย อืม แต่ก็มีความเป็นเพื่อน มันยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน มันเป็น มันเป็นห่วงในฐานะเพื่อนได้ มันเป็นแบบอารมณ์แบบ อยากเป็นเพื่อน และสามารถเป็นห่วงคุณได้เต็มที่ อยากจะเตือนคุณในบางเรื่องที่แบบว่า อันนี้อย่าทำนะ อันนี้อย่าไปนะ อย่าคบคนนี้นะ คนนี้ไม่ดีนะ คนนี้ไม่น่ารักนะ อย่าไปยุ่งกับเขานะ อะ อารมณ์ประมาณเนี้ย อืม อารมณ์ของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณนะ ตอนนี้เวลานี้คือเป็นห่วง เป็นห่วงการไปเที่ยว การเข้าสังคม การอยู่กับเพื่อน หรือเป็นห่วงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่โลดโผนโจรทะยาน หรือเป็นมีอะไรให้เขาได้แบบ ให้เขาได้รู้สึกแบบว้าวตลอดในตัวคุณนะคะ คุณมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลย อืม อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ เวลานี้นะคะ อืม คนกองที่สาม โอเค ไม่มาส่งพลังงานน่ารักน่ารักประมาณนี้ละกันนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขมากๆกันเนาะสำหรับที่นี้แม่มดขอบคุณของลาไปแล้ว บ๊าย